ค้าออนไลน์เนี่ยเขาเจอลูกค้าคนนึงค่ะทักแชทมาลูกค้าผู้หญิงเนี่ยเขาเปิดมาบอกว่าอยากซื้อ
ครับ
ไอโฟน สิบสามจริงๆมันยังไม่มีนะ
อ่าฮะ
ไอโฟนสิบสาม
ไอโฟนสิบสามเลยเหรอ
ยังไม่ออกใช่
เออ
แล้วลูกค้าผู้หญิงบอกว่าหนูอยากได้รุ่นที่แพงที่สุดจ่ายสดไม่ผ่อนไปไปมามาพ่อค้าบอกว่ามี สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทแล้วเธอบอกว่าพี่พี่จ่ายให้หนูก่อนได้ไหมเดี๋ยวหนูคืนพี่วันละห้าสิบ
ครับ อ้าว อ้าวเหรอ
เนี่ย เริ่มตั้งแต่แบบนี้เลยอะค่ะแล้วเธอบอกด้วยนะว่าแม่มีเงินหลายล้านแม่จะซื้อคอนโดให้เธอไม่เอาเธอจะเอามือถือ
ครับ เออ
แล้วชินกับการใช้เงินฟุ่มเฟือยมาทั้งชีวิต
เหรอนี่เธอเธอแชทกับคนขายอย่างนี้เหรอ
ใช่เป็นเรื่องเป็นราวเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนขายคงงงเหมือนกัน
งงค่ะ
ครับ
แล้วข่าวนี้มันพีคขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมดังนั้นเพื่ออรรถรสในการตามข่าวนี้เราก็เลยเอาแชทข้อความเนี่ยมาทำเป็นเสียงแล้วให้คุณผู้ชมติดตามพร้อมกันเลยค่ะ จริงๆแล้วเราคือองค์หญิงแองเจลิน่าจากตะวันตกตอนนั้นเราไปเรียนสายมากองครักษ์เลยจะยิงยามเราตัดว่าอย่าทำร้ายประชาชนเราเลยปีนรั้วโรงเรียนเข้าไปเงียบๆแต่ครูก็ไม่เห็นด้วยผมสีทองเรืองแสงของเราทำให้ครูจำเราได้
เอิม พี่ขอไปขายของก่อนแล้วกันนะครับเจอคนแบบนี้พี่ไม่สู้แล้วครับองค์หญิง
ข้าปิดปากเอาเท่าไหร่อย่าบอกใครนะว่าพบเราเรากำลังหนีออกจากวังเราเบื่อชีวิตในวังเต็มทีกฎเกณฑ์และแรงกดดันทำให้เราอยากกลายเป็นสามัญชนเยี่ยงเจ้าช่างอิสระยิ่งนักเจ้าช่างโชคดีช่วยพาเราหนีที
เออไม่ว่างครับผมต้องขายของครับ
เจ้า เราให้เจ้าสิบล้าน
เอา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 ได้ได้ถ้าเป็นเงิน
ไม่ถามหน่อยเหรอว่าค่าอะไรอ่ะ
เออไม่ถามครับขึ้นชื่อว่าเงินอ่ะผมเอาหมดนะครับ
โลภมากจะทำให้เจ้าอ่ะหัวหลุดออกจากบ่ารู้ว่าข้าเป็นใครยังไม่มีหางเสียงอีก
เฮ้ย
เจ้าไม่มีสิทธิ์ถอนหายใจใส่เรานะเจ้าบังอาจมาก ได้เราจะไว้ชีวิตเจ้าโดยมีเงื่อนไขว่าเจ้าต้องทำบางอย่างให้กับเรา
อะไรครับ
ให้หมาที่ซื่อสัตย์กับเราสิ
หมาผมขาย ไอโฟน นะน้องไม่ได้ขายหมา
ลาก่อนทหารตามข้ามาละข้าต้องรีบควบม้าข้าจะกลับมาหาเจ้า
ไม่ต้องกลับมา โอ้โห